สวัสดีค่ะมาพบกับ Sao Nong Han Udon Thani นะจ้ะตอนนี้ Sao Nong Han อยู่ ห้อง วี ไอ พี ของสายการบิน ประเทศตุรกีนะคะเนาะ ไอ้มี Sao Nong Han ที่เดินทางไป อ่าแทรบซอนไปไอ้อิสตันบูลนะจ๊ะเนาะ อยู่สนามบิน อิสตันบูลค่ะ เดี๋ยวเราไปพ้อกันเทิงเครื่องแล้วค่ะนี่ล่ะค่ะเป็นห้อง วี ไอ พี ห้องน้อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ มี แนวอยู่แนวกินเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งค่ะว่ามีอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะเขามีซุปให้เราพร้อมเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ง่ายง่ายล่ะค่ะมันมัน เอ่อยุ่งยากปานใดก็ คนอยู่นี่ก็เป็นกันเองจ้ะ ไอ้ต้อนรับดีค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเขาบ่ค่อยมาวุ่นวายกับเราดอกค่ะเขาปล่อยให้เราอยู่แบบรีแลกซ์นะคะเนาะพักผ่อนน่ะจ้ะ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.